ทุกท่านนะคะ
87 ปกติมันต้องโกงแล้วนะถ้ากระดูกบางคนจะโกงแล้ว
ดิฉัน จันทนาสุบุญชาค่ะมาจากท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภายใต้ เป็นเอเจนต์ภายใต้สายงานของ ซุปเปอร์พ่อพิพัฒน์ไก่แก้วค่ะ ดิฉันได้รู้จัก ผลิตภัณฑ์ของ Summit โดยบังเอิญค่ะ เพราะว่าดิฉัน ไปรักษาตาที่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงค่ะ แล้วก็ไป นอนที่บ้านของ คนแอลคือคนบุญพา สว่างเมืองค่ะ แล้วดิฉันปวดเข่า ปวดส้น แล้วก็ปวดหลังด้วย คุณบุญพาได้เอาถุงเท้ามาให้ลองดูแล้ว พอลองแล้ว เขาก็เปรียบเทียบให้ดูว่าเนี่ยถุงเท้ามันทำงานแล้วนะ แล้ว ขาอีกข้างหนึ่ง มันจะสีคล้ำแล้วอีกข้างหนึ่งมันจะขาว แล้วเดี๋ยวใส่ให้ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วจะให้นอน พอนอนรุ่งเช้า ดิฉันลุกขึ้นดู เท้ามันที่ปวดส้นนั้นมันก็ไม่ปวด แล้วก็เข่าก็ไม่ปวด ดิฉันถามคุณบุญพาว่า พี่บุญพา นี่ถุงเท้านี่คู่เท่าไหร่อ่ะ คุณบุญพาบอกว่า 3,000 กว่า โอ้ย ถุงเท้าบ้าเลยตั้ง 3,000 กว่า ไม่มีตังค์ซื้อหรอก แล้ว คุณบุญพาถามว่าแล้วที่ใส่ยันหายไหม บอกว่าหายแล้ว แต่ไม่มีตังค์ซื้อ แล้วก็กลับบ้าน ตัวเองไม่ใช่ซื้อ ไม่เอาก่อน แล้วพอกลับมาถึงมาพอตอนกลับบ้านนั้นคุณบุญพาก็เอาถุงเท้าอันให้ใส่กลับบ้าน พอใส่กลับบ้านแล้ว นั่งบนรถมันไม่ปวดขาไม่ปวดเข่าไม่ปวดส้นอะไรทั้งนั้น พอรถจอดที่ปั๊มเข้าห้องน้ำเดินเลี้ยวเลย ลูกสาวโทรไปบอกว่าป้าพาว่า แม่พอจอดรถให้เข้าห้องน้ำแม่เดินเหมือนกับสาวๆเลย <laughs> แล้ว พอหมอนัดใหม่ไปหมอนัดไปใหม่แล้วก็ใส่กลับไปอีกครั้ง พอใส่กลับไปอาการก็เหมือนเดิม ไปถึงก็บอกพี่บุญพาว่า พี่บุญพา 3,000 กว่าก็เอาสั่งให้ด้วย <laughs> แล้วก็ พอพี่บุญพาบอกว่าจะสั่งให้ แต่ปวดหลังยังไม่หายนะ พี่บุญพาบอกว่าถ้างั้นเราไปบริษัทกันเลย เพราะพี่บุญพาก็ไม่มีชุดให้ใส่ พี่บุญพาแกก็มีแต่ชุดของแก แกก็พา ดิฉันไปที่บริษัท พอไปที่บริษัท ไม่มีชุดให้ลอง คุณลองไม่มาลอง เพราะว่านัดกับพ่อพิพัฒน์ไว้ว่า พ่อพิพัฒน์บอกว่าจะพามาลองให้ แต่บังเอิญพ่อพิพัฒน์ยังไปไม่ถึง ดิฉันก็ รีบจะกลับบ้าน แต่บังเอิญบุญมันเปิดดิฉันได้ใส่ เพราะว่า ซัพพลายแอร์เข้าไปพอดีพี่อย่าเพิ่งกลับพี่อยู่ที่บริษัทนั่นแหละเดี๋ยวแอร์จะพาชุดไปให้ใส่ พอซัพพลายแอร์ใส่ให้ครบชุดเลยถุงเท้าแล้วก็ ลองกอเดิน support เสื้อชั้นใน บรา พอใส่เสร็จเรียบร้อย ออกมานั่งคุยกับซัพพลายแอร์แล้วเขาก็ถอดให้ พอถอดก็โอ้เวลาใส่แล้วถอดมันก็ไม่ปวดหลังนี่ แล้วทำไมอันเนี้ยจะได้ซื้อถามคุณบุญพาว่า ชุดนี้เท่าไหร่คุณบุญพาบอกว่า หลายหมื่นแน่ เสร็จแล้ว ดิฉันว่าถ้าหลายหมื่นแล้วจะได้ใส่คุณบุญพาบอกว่าถ้าปวดหลังใส่แต่ support ก่อนก็ได้กับถุงเท้าเพราะว่าเรามีไม่เท่ากัน ดิฉันว่าดิฉันจะได้ใส่ได้ยังไงนี่ในเมื่อไม่มีตังค์ พอดีลูกเขยบอกว่าแม่ กลับไปบ้านแล้วไปแทงปาล์มเลย
ไม่ทราบว่าผ่านโครงการ SST หรือยังครับตอนนี้ ผ่านโครงการ SST หรือยังครับ เข้าโครงการ SST หรือยังตอนนี้
เข้าเลยค่ะ
เข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเป้าหมายเลยนะครับขอเป้าหมายด้วยครับถ้าอย่างนั้น
ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วพอ ซุปเปอร์พี่พัดก็พาดิฉันสมัครเข้า SNT พอได้เข้า SNT ตอนแรกกันความคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมยังไม่เข้า แต่ พอพี่พัดบอกว่า พี่ต้องเข้านะก็เลยตัดสินใจเข้าไป พอเข้าไปแล้วได้รู้หลายเรื่องแต่ตอนแรกคิด